ศึกประชันวาดรูปจากชาวเกมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นพี่แป้งซีบิง พี่เจมาสเตอร์เกมเมอร์ พี่ไมค์เซอร์ไมกี้ พี่จุ๊บแจง จุ๊บแจงชาแนล พี่กิตอีวาเกมเมอร์ พี่ชาโมและพี่ป๊อป และที่สำคัญ soomnyvivii ก็มานะจ๊ะ ชัยชนะครั้งนี้จะเป็นของใคร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่โจทย์แรกกันเลยดีกว่า ฉันว่าโจทย์แรกที่เราจะเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นโจทย์ที่ไม่ยากสักเท่าไหร่ เอาเป็นชีวิตวัยเด็ก
เฮ้ย
โอ้โห
ฮะ
คุณเคยมีประสบการณ์ยังไงในวัยเด็ก คุณต้องกลั่นกลั่นออกมา เคยเล่นอะไรในวัยเด็ก เคยติดอะไรในวัยเด็กเคย
โอ้โหชีวิต
อ๋อ
กินอะไรในวัยเด็ก
วัยเด็ก
อ๋อโอเคโอ
อืม
ได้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 
เคโอเค
ชีวิตวัยเด็กเหรอ
เอาล่ะชีวิตวัยเด็กของเรา
ชีวิตวัยเด็กของหนูเหรอ
อืม
โอ้ยากแฮะ
ฉันเคยทำแบบนี้ในวัยเด็ก
โหยากมาก
ชีวิตวัยเด็กเราเคยทำอะไรอ่ะ
เคยทำอะไรอ่ะ
คือเกิดมาก็โตแล้วอะยังไม่มีวัยเด็กเลย
<laughs>
คิดก่อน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 
โอปปติกะแล้วเกิดมาโตเลย
เน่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 วัยเด็กฉันเคยทำแบบนี้แปลว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเหมือนกันนะคะ
วัยเด็ก
เอาแล้วน่าจะโจทย์เดียวกันหรือเปล่า
อืม
หนูคิดว่านะ หนูของหนูไม่เหมือนใครเลย เพราะว่าของหนูเป็นสิ่งที่หนูโดนมาในวัยเด็ก
เฮ้ย
อ๋อโดนแป้งแกล้ง
โดนอะไรนกเงือกกัด
โดนแต่เด็กเลย
เออ
โดนอะไรอ่ะ
โอเคผมได้ละผมได้ละ
แน่
อ่านี่
โจทย์มันไม่ยากแค่คุณมีจินตนาการจินตนาการจินตนาการ
โอ
โอ้ยากนะพี่มันไม่ใช่ว่าคิดยากนะวาดยากมาก
้
เออว่ายากอ่ะเนี่ย
โจทย์ในวัยเด็ก
อืม
นี่มาแล้วมาแล้วของหนูมาแล้ว
แน่ แต่ก่อนนี่มันจะซื้อแบบค่อนข้างหายากนะคะจะมีเฉพาะบางงานเท่านั้นของโรงเรียน
ๆเฮ้ย
เดี๋ยวใส่สีให้ด้วยใส่สีด้วยสีจะฉูดฉาดนิดนึง
บางงานด้วยว้าว
ฉูดฉาดนิดนึงสีมันจะมีแบบลายๆริ้วๆหน่อยนึง
อันนี้ล
เออ
นะ
ะเฮ้ย
เอ้ย
แต่ก่อนที่จะทำอย่างนี้เราต้องอย่างนี้ก่อน
จุ๊บจุ๊บหรือไง กุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะ
คืออะไรวะ ร้องเพลงกินจุ๊บจิ๊บเหรอ
ของหนูเสร็จละวัยเด็กของหนูมันช่างเศร้า
เราต้องวาดต่อๆกันนะอันนี้โหมดเรียนแบบนะครับ
เฮ้ยคุณรู้กันได้ยังไงอะโคตรเจ๋งอะต้องอย่างเงี้ย
นี่หนูเสร็จละ หนูพอละ
เราต้องบี้ให้มันกลมๆแล้ว
คุณเป่าลิ้นน้ำมันหรือไง
โอเคผมเสร็จแล้วอะไปไม่ต้องใส่สีเยอะเพราะรู้ว่าภาพหลังๆอะมันจะไม่ค่อยมีสีหรอก
โหของเจ๊ยังสวยอะพูดเลย
เฮ้
สีคืออะไรดีกว่า
นี
มาครับมาครั่บมาครับมาครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สีคืออะไร
เฮ้ย
เสร็จครับผม
พี่แป้ง พี่แป้งทาลิปสติกใช่ค่ะพี่แป้งทาลิป
งงจัง เจ๊
เหลืออีก2คนนะใครยังไม่เสร็จครับคุณวาดอลังการไหม
เอ้ยใครยังไม่เสร็จอ่ะคุณวาดอะไรเนี่ย
ใครอ่ะ คุณจะ
ผมเสร็จแล้ว
ผมเสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
ใจเศร้าหรือไง
มันจะรายละเอียดเยอะขนาดไหน
ผมเสร็จแล้วเนี่ย
เออวาดเยอะเกินเพื่อนเพื่อนวาดตามได้ปะเนี่ย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
เหลือคนเดียวอะค่ะ
เสร็จแล้ว
เอาละครับ
เอาล่ะ
จำภาพนี้แล้ววาดตาม
อะไรวะเนี่ย
<laughs> มีร่องนะมีร่อง
โอ้อะไรวะเนี่ยโอเค
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออ
อุ้ยสบาย
โอ้ my god พี่เราพูดเลยนะว่าวัยเด็กของเราเนี่ยมันคือวัยเดียวกันเพราะว่ามันมีโจทย์ซ้ำ
จริงไหมเนี่ยแสดงว่ามีคนวาดรูปเดียวกับจุ๊บแจงเหรอ
ใช่
บ้าอะไรเนี่ย
หนูว่าหนูค่อนข้างที่จะจำได้นะรายละเอียดภาพของคนที่แล้วเนี่ย
อือหือ
ฉันก็จำได้เหมือนกันฉันบอกเลยว่าพวกเขามีร่องตูดที่สวยงาม
ยิมนาสติก ยิมนาสติกลีลา
อ่ะเนี่ยเดี๋ยววาดกัน
รู้เลยว่าของพี่ได้ของใครพี่ว่าพี่ได้ของเจแน่
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับผมทำอะไรพี่อะ
ทำไมถึงยืนยันว่าเป็นของเจอะ
ๆนะ เจน่าจะเล่นการ์ดยูกิ
ไม่ใช่
อ้าว
ผิดแล้วผิดแล้ว
เอ้ ยไอ้คุณ spoil อะคุณ spoil นี่
อ้าวการ์ดยูกิต้องเป็นพี่ไม้แน่
น้ำลายไหลล่องชัดมาก
เฮ้ย
นี่ครับ
โอเคหนูว่ามัน
ชีวิตวัยเด็กของพวกเราก็จะผ่านการแบบ
ง่ายมาก
ทำอะไรบางอย่าง เมื่อกี้สีแดงสีแดง
โอเคผมพอแล้ว
ป๊าบ
เอาแค่รู้
ผมเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้วครับ
อ่ะหนูเสร็จละ
ร่องตูดชัดมาก
เสร็จแล้ว
โอ้แต่พี่ คือการละเล่นของผมเนี่ยมันต้องใช้คนหลายคนในการเล่นน่ะมันก็เลยแบบ
โอ้
เดี๋ยวนะ
นานหน่อย
หลายคนเลยเหรอ
คือการเล่นอะไรเนี่ย
เล่นการ์ดยูกิใช่ปะจุ๊บแจง
ใช่การยูกิแหละ
คือวาดเยอะเกิน
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เอามาหนูพร้อมแล้วรูปที่หนูวาดเนี่ยมันจะน่าจะเป็นรูปของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า
ของอะไรครับ
เฮ้ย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 
เอ้ย
เวลาแล้วยังวาดไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วอุ้ยพวกช้าๆคุณ
ยังไม่เสร็จ
อ่ะไม่วาดแล้ว
ไม่มีศิลปะในหัวใจเลย
โอ้โหมัน อยากเร็วเหมือนกันนะเอาโอเคโอเค
อืม
เออเอออ่ะอ่ะ
ขำอร่อย
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมพยายามแล้ว
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ผมพยายามได้แค่นี้
มาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพวกโอ้นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยวอยไม่เสร็จ
โอ้โห
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยโห มาหนูจำได้หนูจำได้
อ๋อ
โอเค
เอาจริงว่ามีความชอบ ท่าคลาสสิกอะท่าสุดคลาสสิก
ฮึบมา
เหมือนคนละท่าเล่นเหมือนกันแต่คนละท่า
เออหนูจำรายละเอียดไม่ได้มากแต่หนูมั่นใจว่ะ มั่นใจว่ามันจะแบบโอเค
มั่นใจว่า เออ
เฮ้ยเวลาเหลือน้อยแล้วนะเพื่อนเวลาเหลือน้อยแล้วนะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่อย่าเพิ่งดิพี่อย่าเพิ่งรีบ
พี่ไม่ได้รีบเวลามันรีบ
อย่ารีบอย่ารีบ
เวลารีบ
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเวลาเริ่ม
เวลารีบจริงรีบจริง
เฮ้ยปั่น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 
มันต้องมีคนแบบ
เออเออ
เสร็จแล้วอ่ะ
ว้า
เอ้ย
อ่ะเสร็จก็ได้เสร็จก็ได้
<laughs>
ย
อ่ะ
<laughs>
โอเค โอเคเสร็จ
ทำไมคนวาดเหมือนกัน
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอเค
อะไร
อะไร
โอเค
วะเนี่
วะเนี่ย
เอ
ย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ปะ อีตาตุ่ม
อีตะตุ่มใช่ใช่ใช่
แล้วต้องแบบทำไมทุกคนต้องอะไรอย่างงี้เลย
เวลาจะหมดแล้วเร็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 ว
ว้าย เดี๋ยว
รายละเอียดแทบไม่เหลือแล้วตอนเนี้ย
อีอี
โอ๊ยสีแดงสี
อีอีมันเข้าไป
อะไรมันแดงๆวะเนี่ย เสร็จแล้วเฮ้ย
ได้เท่านี้
โอ้วาดไม่ทันไรเลยอ่ะ
เรียบร้
มันแค่นี้จริงๆอ่ะ
อย สุดยอดของปางสุดยอด เอา
เฮ้ย
ใครมันโดดยางเหมือนกันวะ
ว่าแล้วคืออะไรอ่ะ
ไม่ ประเด็นคืออันนี้คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
อะไรวะเนี่ย กองเหรออันนี้กองเหรอ
เขาวาดอะไรมาไม่รู้เราก็วาดตามเขาแล้วนะ
คุณไม่ได้ว่าตามแน่ๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มันคือผลงาน abstract
abstract
ผมว่าน่าจะเป็นถังป๊อปคอร์นนะอันนั้น
ผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่เข้าใจสิ่งนี้มากเลยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
รู้เลยว่าของใครดัง
อ่าเสร็จแล้ว
ถังป๊อปคอร์น
อ๋อฉันว่ามันต้องเป็นสิ่งนี้ฉันว่ามันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน
อันนี้ผมวาดเป๊ะนะผมบอกให้นะ
เฮ้ยผมว่าไม่ทัน
เฮ้ย
นี่อะไรอะขี่ม้าก้านกล้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ ผีอ่ะ หนูว่าน่าจะใช่ถ้าจากแบบ
โอ้มันไม่มีเวลา
มันสมองของหนู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนจูบกันด้วย erotic ใครวะ
erotic เลยเหรอ
ใคร erotic กันอ่ะ คือชีวิตวัยเด็กคืออะไร
erotic อะ erotic
คือ
ดูละครหรือเปล่าเขาดูละครหรือเปล่าเขาดู
จูบแรกเหรอ จูบแรก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ละคร
หนูว่าจูบแรกแน่เลย
เขาวาดอะไรไม่รู้เหมือนลูกชิ้นเลย
เหมือนลูกชิ้น
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
วัยเด็ก
ไม่รู้แฮะ
หนูไม่รู้หนูวาดไม่ทันอ่ะ
เสร็จแล้ว
เออวาด
โอเคเสร็จแล้ว
โอ้นี่อยากรู้มากเลยของใครวะ
อ่ะดูคนแรกเลยครับผม
ของพี่กิต
อ่ะคุณบรรยายผลงานของคุณหน่อยครับ
นะ คืออะไรครับโอ้เกม
นั่งเล่นเกม
อ๋อนั่งเล่นเกม
อ๋อเกม
ใช่ไหมนี่เกมตลับนะ
เล่นเกมอะไรอ่ะคุณเล่นเกมอะไร
เฮ้ย
อ๋อ
เป๊ะอยู่นะเป๊ะอยู่นะ
เฮ้ยสิ่งมันยังได้อยู่
อันนี้ต่อจากซีบี
เนี่ยมีร่อง
วันนี้
เอ้ย
เอ้ยได้
เอ๊ะ
มีหันหน้า
ของปางได้อยู่
อันนี้อะไรอ่ะ
มันกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย
เริ่มหันหน้า
หนังตะลุงมั้ยเนี่ย
อะไรอ่ะ
หนังตะลุ
กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
แต่บอก
พี่ไม่เหมือนโดนหนัง
เอานึกว่า
เอา
ยาง
อ้าว
เนี่ยนึกว่าเล่นมวย
อะไร
มันป๊อปกลายเป็นต่อยมวย
โอ้ น้ำ
มวยเฉยเลย
อะ ทำไมป๊อปกลายเป็นต่อยมวยอะ
เอ้าก็มันมีเวทีไง
ต่อยมวย
อีคืออะไร
นี่อะไรมวยทะเลหรือเปล่า
เออมวยทะเลอ่ะก็ไอ้สี่เหลี่ยมๆนี่คือคนดูไง
เกี่ยวไม่ใช่เลยคุณ
เล่นเกม
เอ้า
ดูมันคือเกมคอมแฟมิคอม
จาก
กลายเป็นมวยทะเล
คุณ ได้ไงอะจากเกมไม่ได้เลย
ก็คุณไม้อ่ะคุณไม้วาดอะไรอ่ะ
เออ
จินตนาการพิสุดยอดจริง
โอเคต่อไป
อ่าโดดยาง
ยาง
ที่ไหลที่ไหล
ยางโดดยาง
ดูของพี่วาด
ที่ไร
คือโดดเริ่มสูงขึ้นอ่ะ
โดดสูงไป
เอ้ยผม
สูงเกิน
เออ
ก็มีนี่
โอ้โห
โอ้ดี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 
เฮ้ย
ยังอยู่ในธีมโดดยางครับ
ของผมมันไม่ได้แบบนี้เลยอ่ะ ของผมไม่ได้แบบเนี้ย
หนูก็โดดยางนะ
ของบางยางเส้นใหญ่นะนึกว่าสายโทรศัพท์
ผมมันเหลือคนเดียวอ่ะ
อ๋อแสดงว่าต่อจากป๊อปแน่นอนเจต่อจากป๊อปแน่นอน
ผมเหลือคนเดียว
เนี่ย
อันนี้นี่โดดคนเดียว
ก็ เอาหนังยางมาเล่นเองไง
เนี่ย
ขี้แตกอ่ะพี่
พี่โทรเกมอ่ะพี่ป๊อปโชว์เกมมากอ่ะ
ผมเหลืออย่างเงี้ย
มันจะทำให้มันกระโดดเชือกไม่ได้
ไม่ก็โดดเองอ่ะ
กลายเป็นกัน
มันออกกำลังกาย
ปวดหัวเลย
คือ
เออ
เหมือนว่าสองคนไม่ทันอ่ะ
โอ้
<laughs> มันวาดไม่ได้อ่ะ
มาดูของพี่เจดีกว่า
ของผม แบบจุ๊บแจงมากผมหายจะ
เฮ้ยเจโดด
เฮ้ยโดดยาง
อ่
ยังเหมือน
ยางแล้วว่ะ
า
อ่ะ
เจมันโดดยางด้วยเหรอวะ
เจก็โดดหนังยางเหมือนกันครับ
เออ
จุ๊บแจงเปลี่ยนสีหนังยางให้นะครับ
เฮ้ย
เออลงผมเร็ววาดไม่เสร็จด้วย
เฮ้ยทำไมของหนูมันไม่มีแบบเนี้ย
เอาพี่กิต
เออ
ผมวาดอะไรไปวะ
ปางอ่ะ
เอา
นี่คุณดูผม
ปางต่อจากป๊อปแน่นอน
เออ
ปางต่อจากป๊อปแน่นอน
ไปมวยทะเลอีกไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยหนูต่อจากเจ้เนี่ย
ปางก่อนแล้วค่อยผม
เอ้า
แม่เนี่ยคืออะไร
นี่
เอ้าไม่ปางกลายเป็นเล่นอะไร
จะเอาจากโดดยางกลายเป็นบอลลูนคาบเส้นไปแล้ว
อันนี้กำลัง อะไรสมโภชซาตาน
คาบเส้น
อะไรอ่ะอันนี้
เออเนี่ย
นี่กำลัง
อะไรอ่ะ
พี่
ปลุกชีวิตซาตานขึ้นมา
นี่พี่แบบบูชาซาตานไงแบบฆ่าแล้วแบบอยู่ในวงกลมอ่ะ
อันนี้บูชายันเหรอ
เอาแม่งบูชา
วาดสามเหลี่ยมไม่ได้ไม่ทันไอ้
ปวดหัว
ยัน
วาดดาวไม่ทัน
พี่ผมเลิกโทรเกมได้ไหม
ปวดหัว
ไม่บูชาซาตานไง
เลิกโยนเกม
เฮ้ยขับรถว่ะ
ขับรถขับรถ
ถ้าผมเป๊ะผม
เฮ้ยเกมรถ
ขับรถตอนเด็กเลยเหรอ
ว่าเป๊ะ
แข่งเกมรถแข่ง
พี่ป๊อปผมว่าเป๊ะเลยผมบอกให้
อ๋อเกมรถแข่ง
เออ
อ๋อรถแข่ง
นี่เอง
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ
รถแข่ง
อ๋อเป็น
เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะเป๊ะอยู่
เกมรถแข่ง
อยู่ในทีมอยู่ในทีม
<laughs> นี่อะไรอ่ะ
ทำไมมาถึงหนูแล้วมันไม่มีถนนแล้วอ่ะ
เนี่ยหนูก็มี
วาดไม่ทัน
มาจากอีวาเนี่ย
วาดไม่ทัน
อะไร
กิน
วาดไม่ทัน
อมองอัพหรือเปล่า
อะไรแล้ว
เนี่ยต่อจากพี่กิจคือหนูเอง
แป้งคืออะไรมีหนวดเหรอ
ไม่ทันมันไม่ทัน
แล้วของหนูก็คือคนสุดท้าย
มีขนจมูก
อะไรปะ
ใช่ไหม
ไม่ นี่คนสุดท้าย
<laughs>
วาง
ใช่ป่าวะ
เห็ดมาริโอปะเนี่ย
เอาเหมือนเต่า เฮ้ยพี่ไม้มีวาดแสงว่า
เย้ย
ไอพ่น
แสง
ยังได้อยู่
ไอพ่น
เหลือ
ยังได้อยู่
ได้อยู่ยังเป็นเขา
แค่นี้แล้วเนี่ย
เห็นปะ
โครงเดิมอยู่นะ
คือ
ต่อไปครับ
พี่ไม่
คงเหรอ
ผม
เคยโทรเกม
ไม่คือ
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อายุกี่ไง
เจอเอ็กโซเดีย
อยู่เอ็กโซดี
เจอเอ็กซ์ดี
แต่ผมเจอที่
นี่ผมมี
เฮ้ยทำไมหนูไม่เจอทำไม
หนู
คุณครูยึด
หนูไม่เจอการยูกิเลย
ไม่เจอหนูไม่เจอ
ของผมไม่มีนะ
ผมไม่เจอกัน
คุณครูยึดฐานไงไอ้ยคุณครูยึดการ์ด
อ๋อ
เนี่ยผมว่าเป๊ะเลยนะเนี่ย
ไง
คีโป้คีโป้
คือ
เออ
อะไรอ่ะ
คือ
อันนี้แปลว่าตามเจเป๊ะๆเลยแต่ว่าตามเจเหมือนกัน
ป๊อปบ้านเป็นคนที่สองอ่ะ
เอออันนี้เป๊ะอยู่เป๊ะอยู่นะ
นี่ไงหนูถึงบอกไงว่ามีใครไปซ่อนแอบลงโอ่งหาผีเหรอ
เออพี่ก็งง
ไม่มันการ์ดยูกีไงคีโป้อะไอ
มันไม่ใช่การยูกิเลยด้วยซ้ำ
อันนี้อะ
หนูได้จากพี่กิตมานะเนี่ย
อันนี้แพ็กแมน
ของหนูอย่างแย่
กลายเป็นอะไรอ่ะจะจับผีลงโอ่งเหรอ
จะผีโล่ง
ผีลงโอ่ง
งงเลย
โคตรเล่นอ่ะ
ๆการยูกิกลายเป็นการ์ดอะไรอ่ะ
พี่ไมวาด ยากอ่ะพี่ไมวาดยากมากเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้จะวาดอะไรกันเหมือนกันวาดการ์ด
คุณวาดยากเกินไปอ่ะ
ดู
ของหนูเนี่ยเป็นหนูโดนเจ๊แกล้งในวัยเด็กไง
ฟาง